สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิม อิสริโก วัดละหารไร่ อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง ทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีวันนี้เช้าวันพฤหัสบดีแล้วนะครับผม วันนี้ก็สืบเนื่องจากเมื่อคืนนะครับ เมื่อวานในทางกลุ่ม Facebook นะ ศิษย์ศรัทธาอนุรักษ์บารมีหลวงปู่ทิมนะครับ ก็มีการแบ่งปันพระในชุดห่อผ้ากันไปนะครับ มีมาแบ่งไปจำนวนหนึ่งนะครับ คราวนี้ทาง YouTube นี่เพื่อนพ้องน้องพี่ท่านผู้ชมหรือ FC ที่อยู่ทางช่อง YouTube อาจจะมองไม่เห็นไม่เป็นสมาชิกเข้าไปดูไม่ได้นะ ก็อาจจะพลาดโอกาสนะครับ ก็ถือโอกาสวันนี้นะครับ นำมงคลของหลวงปู่ทิมส่วนหนึ่งนะครับ ที่เป็นชุดห่อผ้าเอามาแบ่งปันกันนะครับ มันจะมีทั้งห่อผ้าและชุดที่เป็นหม้อนะ รวมๆกันนะครับผม เพราะฉะนั้นก็คลิปนี้ถือโอกาสเอามาบอกกล่าวเล่าสิบนะครับ บอกบุญต่อยอดบุญกันไปในการสร้างพระประธานโบสถ์ ประธานในโบสถ์นะครับ ของวัดป่าดอนล้ำ ตำบลเชียงหวาง อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานีนะ ใครที่จะประสงค์ก็กราบเรียนเชิญทุกท่านนะครับนะ เดี๋ยวจะทิ้งไลน์แล้วก็ทิ้งเบอร์โทรนะครับ แล้วก็ทิ้งในทางเพจ Facebook ไว้นะ เผื่อใครจะเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมีตัวที่เป็นหม้อนะครับ ทุกท่านทุกคนนะ เอามาแบ่งปันกันนะ เอามาแบ่งปัน ไม่รู้ว่าจะน่าจะได้สักประมาณ 5 หม้อเนี่ยนะ ประมาณ 5 หม้อนะทุกคนนะ ประมาณ 5 หม้อ ก็ถือโอกาสเอามาแบ่งปัน เอามาแชร์นะ ทุกท่านทุกคน ถ้าใครอยากจะได้ของหลวงปู่ไว้เป็นที่ระลึก เอาไว้ไปแจกลูกแจกหลาน ก็เรียนเชิญนะครับ แล้วก็เขาจะมีรวมวาระปีนะครับ ตั้งแต่ 2503 เป็นต้นมาเลยนะครับ จนมาถึง 14 ก็ว่าได้นะ รวมๆกันอยู่ในหม้อเนี้ย เพราะว่าถ้าเผื่อว่าในชุดที่เขาอยู่ในห่อผ้านะครับผม เขาจะเป็นมงคลแบบเดียวกันนะ พิมพ์เดียวกันอะไรอย่างนั้นนะครับ มันก็จะได้ไม่ทั่วถึง เราก็จะเอาในส่วนของแต่ละถุงแต่ละห่ออะไรบ้างมารวมๆกันนะครับ ในหม้อนี้นะครับ ให้เต็มเลยนะ ให้เต็มเลย ได้เท่าไหร่เดี๋ยวก็ว่ากันนะครับ ท่านที่ประสงค์จะร่วมต่อยอดบุญก็สำหรับหม้อนี้มีแค่นี้นะครับนะ หม้อละ 1,000 บาทนะครับ ใครที่ต่อยอดบุญนะ ขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้แจ้งข่าวบอกบุญนะครับ หม้อละ 1,000 บาทเด้อครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ วันนี้เช้าวันนี้นะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ ก่อนที่จะแยกย้ายเดินทางกันไปทำงาน หรือใครจะเดินทางทำงานแล้วก็ ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับว่างๆแวะเข้ามาดูแวบๆก็ ขอบพระคุณนะครับเดี๋ยวจะได้ดูนะครับ ถ้าเผื่อถูกใจโดนใจอะไรไงก็ถือโอกาส บอกบุญกันไปนี้นะครับ ก็ทักทายกันไปทางไลน์ด้วยอะไรด้วย ยินดีอย่างยิ่งนะครับ ในชุดละ 1,000 บาทเด้ออันนี้ได้มีอยู่ประมาณ 5 ชุดนะครับ ในชุดหม้อไม่ได้มีเยอะหรอก ก็แบ่งกันในส่วนนี้นะส่วนอื่นๆก็จะไปอยู่ในซองหมดนะครับ อยู่ในซองกฐิน อยู่ในซองกฐินนะครับ ทุกซองใครที่จะประสงค์จะร่วมบุญก็ทุกซองก็จะได้มงคลหลวงปู่ทิมไป แล้วก็ในส่วนของกรรมการประธานสายอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะมีส่วนหนึ่งนะครับ เป็นน้ำใจมอบให้จัดเตรียมไว้นะให้สำหรับที่จะไปบอกบุญต่อ เขียนนะประมาณนี้นะครับผมนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ แต่ละหม้ออาจจะไม่เหมือนกันนะครับนะไม่เหมือนกันหรอก อาจจะคล้ายกันนั่นแหละจำนวนนู้นนี่นั่นไป แต่จะเต็มแน่ๆนะครับ เต็มหม้อแน่ๆอย่างอันเนี้ยตัวอย่างนะ เอามาเต็มซะเต็มเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ มีอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวหาอะไรลองก่อน นี่นะครับทุกคนนะ นี่ครับ จะล้นๆประมาณนี้นะ นี่ครับจะล้นๆประมาณนี้ให้ล้นๆก็ใส่ได้เท่าที่จะใส่ได้นะครับ นะถือโอกาสเดียวโอกาสนี้เท่านั้นนะครับ นะพลาดนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ ที่จะแบ่งให้นะทุกท่านทุกคนนะครับ ถือว่าเป็นการ ได้ต่อยอดบุญกันด้วยนะครับ แล้วก็ได้มงคลดีๆของหลวงปู่นะไปด้วยนะครับ มันมีทั้ง ไล่มาทุกวาระเลยนะทุกวาระหลากหลายพิมพ์นะครับ พิมพ์เก่าๆบางทีมันก็หายไปหมดแล้วทุกคนนะหายไปหมดเลยครับ หาไม่ได้แล้ว เนาะ เอาละมันจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ มาดูกันนะครับ เดี๋ยวจะเอาขึ้นมาใกล้ๆ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่งอ่ะ ครับมาดูกันว่ามีอะไรบ้างเนาะ เราจะใช้พื้นดำดูสิจะเป็นแบบไหน พื้นดำลองดู นะครับ ว่าจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวถ้ามองไม่เห็นก็จะ น่าจะพอได้อยู่มั้งเนาะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็น สมเด็จนะครับ เป็นสมเด็จ เนื้อขาวนะครับ เนื้อขาวก็ต่อยุคมา 2504 56 มานี้นะครับนี่นะ ปั้นมือ ปั้นมือ พิมพ์มือ เนื้อขาวครับ นี่ก็เหมือนกันครับ แต่คนละเนื้อนะ เพราะในช่วง 2508 เริ่มเข้าสู่การบูรณาการบูรณะโบสถ์วัดสร้างอย่างยิ่งใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นศาลาการเปรียญอะไรต่างๆศาสนสถานเต็มไปหมดเลย ครับ จนกระทั่งมีการเฉลิมฉลองกันในปี 15 นะครับ มงคลเขาจะออกมาเยอะ แล้วก็ของที่ระลึกก็จะออกมาเยอะเหมือนกัน ทำไมเขาไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นัก นี่เขาไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะเอาโอเคนะ ท่าทางจะ สูงเกินไปหรือเปล่านี่นะ ก็จะดูประมาณนี้นะครับก่อนเนาะ ครับ นี่ก่อนครับก็จะรวมๆไปนะทุกคนนะ รวมๆไปนะครับ อันนี้ก็เป็นล้อพิมพ์ของวัดไผ่ล้อม14 13 14นะครับหลังก็จะเป็น ยัน5นะครับก็จะเขียนวัดไร่ครับวัดไร่ ประมาณนี้นะครับ เป็นเนื้อนี้นะครับ แต่ละอันก็จะคล้ายๆกันนะจนเต็มอ่ะใส่จนเต็มหม้อนะครับนี่อันนี้แผนไข่ผ่าซีก ตัวนี้จะเป็นวาระ เนื้อเดียวกันนะครับแต่จะคนละพิมพ์เท่านั้นเองนะครับ กลุ่มสมเด็จ นะครับเนี่ยก็จะใส่เข้าไป เป็นยัน3เริ่มเข้าสู่ยุคปูนเนื้อปูนก็มียุคปูนก็มีนะครับผม นี่นะ ครับ อันนี้ก็จะเป็น ของหลวงปู่โต๊ะนะครับพิมพ์หลวงปู่โต๊ะ 2506 นะครับด้านหลังเท่าที่ดูนี่ ครับจะเป็นปู่โต๊ะครับนี่ปู่โต๊ะ 2506 เนื้อว่าน อย่างนี้นะครับ ขุนแผนเนื้อขาวครับ นี่ขุนแผนเนื้อขาว 2503 ก็มีนะครับมาถึงไล่มาเรื่อยๆอันนี้ก็อีกเนื้อหนึ่งนะครับวัดไร่แต่คนละเนื้อนะกับสีขาวเมื่อสักครู่นี้ อันนี้ก็เป็นสมเด็จอีกวาระหนึ่ง นี่ครับ ก็จะมีรวมๆกันประมาณนี้นะครับอันนี้เราพิมพ์พระพุทธเป็นยุคสุดท้ายนะครับยุคปูนนะ นี่หลังเรียบครับหลังเรียบก่อน15นะทุกคนนะก่อน15ถอยหลังลงมา อันนี้ก็เนื้อขาวนะครับ หลังโสรสครับ2503ครับโสรส2503เนื้อเขาผงขาวเนี่ย ครับ สมเด็จนะ จะประมาณนี้นะถ้าใครอยากจะ ได้มงคลอันนี้ก็เดี๋ยวทักกันไป อันนี้ล้อพิมพ์ของวัดไผ่ล้อมเหมือนกันนะครับปิดตามหาลาภนะครับหลังยัน5นี่ครับผม ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ อันนี้ก็จะเป็นอีกอันนึงหลังยัน3นี่นะ เนื้อคล้ายๆกันกับ หลวงปู่โต๊ะเมื่อสักครู่นี้ เนื้อคล้ายกัน อันนี้สมเด็จพวกนี้แกร่งมากนะครับอยู่ได้หลายร้อยปีฝากลูกฝากหลาน 2503 โสรสนะครับ ก็เต็มหม้อเต็มหม้อครับทุกคนนะเต็มหม้อเต็มหม้อ นี่ครับ สมเด็จ อันนี้ล้อพิมพ์ วัดไร่ออกวัดสร้างวัดไร่นะครับเนื้ออันนี้เป็น ชุดนี้ครับมันจะบางองค์ก็จะได้หลายองค์หน่อย นะครับอันไหนที่มีเยอะก็จะได้หลายองค์อันนี้เป็นปิดตามหาลาภนี่ของแท้นะครับเป็นยุค ต้นนะครับชุดนี้นะครับ ของ15เขาจะหลังๆไม่เป็นแบบนี้นะเขาจะมีหลัง นูนๆกว่านี้นะครับอันนี้ปิดตา ล้อพิมพ์ของหลวงปู่แก้วเครือวัน นี่ครับ ก็จะมีแบบนี้ครับขุนแผน หลังยันห้าแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นบล็อกลายหลุมหรือเปล่านี่เป็นบล็อกลายหลุมนะครับ ล้อพิมพ์ หลายอย่างหลายพิมพ์อยู่นะครับทุกท่านทุกคน ท่านใดที่อยากได้ก็ทักกันไปนะครับใน ชุดละ 1,000 เด้อต่อยอดบุญกันไปนี่ครับ ประมาณนี้ประมาณนี้มีอะไรอีกนะครับ สำหรับเช้านี้ก็เดี๋ยวทักทายกันบอกเล่า90กันตามนี้เลยเนอะทุกท่านทุกคนครับผม นี่นะ นี่ก็จะเป็นสมเด็จปกโพเล็กนะ แล้วก็จะอันนี้เป็นพิมพ์หลวงปู่ทวดครับหลวงปู่ทวดครับ โอ้ ได้เยอะอยู่นะเยอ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 ะอยู่ครับ เหมาะสำหรับที่ใครจะไป แบ่งปันในลูกให้ลูกให้หลานให้คนที่เรารักประมาณนั้นเลยนะ นี่ครับประมาณนี้แหละเอา เดี๋ยว ก็จะบรรจุลงใน หม้อนะครับทุกคนนะ นี่ในหม้อนี้นะครับ ในไหเนี่ยในหม้อนี่นะ ให้เต็มแหละนะครับเต็มก็จะ ได้ บางคนอาจจะได้อย่างใดอย่างหนึ่งไปดูครับมันจะประมาณกี่องค์นะจะลองนับให้ดูนะครับ1 2ที่เต็มนี่นะ1 2เนี่ยนะ3 4นะครับ5 6อันนี้7 8นะครับ9 10 9 10 10 17นะครับ17 20 นะครับ 22 25 ครับ 25 องค์ เอาให้เต็มเลยนะครับ 25 องค์ 30 องค์ เอาให้เต็มเลยนะครับ ไม่รู้จะได้เท่าไหร่ 30 องค์ 35 องค์นะครับ 35 องค์ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปให้เต็ม 35 40 45 45 องค์ ได้ล้นๆ อ๋อ 45 องค์ 50 50 องค์ครับ 50 องค์ 55 องค์ 55 องค์ ครับ ได้ประมาณนี้ครับ 50 55 ประมาณ 5 อันในนี้ในตะกี้ที่นับ 58 นะครับ ก็จะเต็มพอดีเลย ก็จะใส่ได้ประมาณนี้ 58 ไม่เกินนี้ เพราะมันจะล้นครับ มันจะล้นประมาณนี้นะครับ 58 องค์ ก็จะพอดีครับ ประมาณนี้เลยนะ โอเคนะ ทุกท่านทุกคนครับผม นี่ครับ ก็จะล้นๆ ประมาณนี้นะครับ สำหรับชุดบรรจุหม้อนะ ก็รวมพิมพ์นะครับ เราก็จะได้พระไปในหลายหลายวาระนะครับ หลายๆ ปี ตั้งแต่ 2503 เป็นต้นมา เอา ถ้าใครอยากจะได้ในส่วนนี้นะครับ ต่อยอดบุญกันไป โอกาสดีนะครับ แค่ 1,000 บาทเด้อ ต่อยอดบุญกันไปครับ โอเคนะครับ ทักมีแค่ 5 นะ 5 หรือ 5 นะครับ ประมาณนี้แหละนะ แบ่งกันไม่เยอะนะ ถือโอกาสแบ่งปันนะ เป็นการขอบพระคุณนะ เพื่อนพ้องน้องพี่ในที่มาในช่องนี้ก็แล้วกันนะครับผม โอเคครับ สำหรับเช้านี้เราก็ถือโอกาสขอบพระคุณนะครับ ทุกสายบุญในค่ำคืนนี้ที่ผ่านมานะครับ ว่าขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ทำสิ่งใดงานใดการใดให้สำเร็จลุล่วง สมความมุ่งมา่ปรารถนาจงทุกประการนะครับ บุญบารมีหลวงปู่ทิม อิสริโกนะ ได้ปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่านทุกคน เดินทางปลอดภัย ค้าขายร่ำรวยเฮงๆ ปังๆ นะครับ นะ พ่อพายกุมารแม่บัวแม่ส้มแม่นมทั้งห้านะครับ พายเพชรพายบัวนะ ดลจิตดลใจให้มีโชคมีลาภเฮงๆ ปังๆ ร่ำรวยนะครับ ให้ขึ้นชื่อลือชานะครับเนาะ ในบารมีหลวงปู่ทิม อิสริโก สาธุ สาธุทุกท่านทุกคนครับ เช้านี้ทักทายกันนะครับ เช้านี้นะ ทักทายกันตามนี้เลย อ้าว เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ ทิ้งไลน์เอาไว้ให้ ก็ทักทายกันตามนี้ครับ บุญรักษาทุกท่านทุกคน สะออนอุดรทีวี ขอบคุณครับ สวัสดีครับ